กี่ต้นเนี่ยเกือบสองกิโลแล้วมั้งนี่ กี่ต้นเนาะน้อง หกต้นมั้ง น่าจะหกต้นทุกคนข้อมือ ใหญ่กว่าข้อมือคนน่ะทุกคน ใหญ่มากดู
คะน้าจากสวน ผักไทย ในสวีเดนเด้อจ้ะ ดูเด้อ ใหญ่เกิน ดู <laughs> ตัดซะหน่อยนะจ๊ะนี่ไกลเล็กไปเลยอ่ะทุกคน อืม อึ๊บ โอ้โห โอ้โห
แล้ว
อู้
แล้ว มายัวเดิมเลย
อู้ ดังปั๊วเลยทุกคนอือหือ อู้
เรา
อือ
ถ่ายส่งไปดึง
อื้อหือ โอ้ย โอ้ย ทุกคนงวดหน้าต้องเอามีดมาค่ะ เอาเลื่อยมาทุกคน เอาเลื่อยมา
เออ
เออ ต้องเอาเลื่อย
ต้องเอามีดมาตัดเนาะ
อือนู่ใช้แบบนี้ งาม มันไม่ได้ น้องมันไม่ได้ มันต้องมีด อิโต้ เอาเขียงมาเลยดีกว่าไหม นี่ ชำแหละ โอ้โห ทุกคน มันไม่นึกว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ไง อือ จริงๆ นึกว่ากรรไกรนี้มันเข้าได้หมดนะ ขออนุญาตหัก บัว โอ้ อาติโท โอ้ กินจังใดล่ะพี่น้อง โอ้โห ทุกคนดูหัว โอ้ หัวใหญ่มากค่ะทุกคนดู โอ้ ดู ใหญ่กว่าฝ่ามือเจ้อีก นี่ค่ะปัดโถ กุยช่ายแบบสวยๆ งามๆค่ะ ยิ่งตัดยิ่งออกเยอะนะคะทุกคน ตัดแล้วก็กำลังออกมาอีกแล้วนะคะ ยิ่งตัดตัดแล้วก็จะเป็นอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยเนาะ
นี่
ดูโอ้โห ใหญ่ทุกคนนี่คือ ลูกค้ามายืนรอเอาเลยนะคะทุกคนเนาะ